ตอนนี้ตรงกลางนี่มีรถพ่วงกำลังขึ้นไปแล้วครับ
สามเณรพราหมณ์นะครับสามเณรพราหมณ์
28
วันนี้อยากฉันแฮมเบอร์เกอร์ ได้ก็ดีนะ ใช่ไหมเณร นี่
แล้วก็พิซซ่าหน้าปลาร้า
ถ้าเดินจนถึงเพลนี่เดี๋ยว หาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ หนึ่งชิ้นพอ
อยากกินเหรอ
เดี๋ยวหาพิซซ่ามาถวายเอ้ยหาแฮมเบอร์เกอร์มาถวายจับไว้ช่วยกันจับไว้นะครับเคาะแล้วค่อยปล่อยครับ
ไว้ก่อนนะครับจับน้ำไว้ก่อนครับ
จับของครับจับของที่จะถวายเลยนะครับ จับกันไว้ก่อนครับจับรวมกันไว้ก่อนจับรวมกันทั้งหมดเลยจับเลยครับจับไว้ จับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อนสาธุครับ
ทีนี้ที่จะเป็นผ้าเช็ดตัวครับสีเหลืองแล้วก็น้ำน้ำผึ้ง น้ำด่างครับ ใช่ครับ
ถวายหมด
ทั้งส่วนนะครับ
ถวายหมดครับปู่ครับ
ของพระด้วยครับ
อะไร
เก็บไว้เก็บไว้นะ จับน้ำครับจับน้ำจับของด้วยครับจับของขึ้นมาสาธุครับ จับน้ำด้วยครับจับแพ็คน้ำด้วยครับแพ็คจับแพ็คน้ำไว้ครับ
บ้านเหลี่ยมหนึ่งกัน เหลี่ยมหนึ่งจากรถโค้งกัน หัวสองโค้ง โค้งสีท้ายขบวนถูกต้องไหมเนี่ย โค้งตอนนี้23 23ขบวนกัน23รถโลก รอตรงนั้นแหละกลับรถเลย หรือว่าถ้ากลับไม่ได้ กลับไปด้านหลังก่อน มาสองมาแปดเป็นเดี๋ยวไปด้านหลังก่อนเนี่ย ปิดตูดมาก่อนก็ได้
ขนมใช่ไหมครับ
เนี่ยเครือข่ายว่าผม ท้ายขบวนมีรถสะสมแจ้งมาด้านหน้าด้วยนะครับ เป็นช่วงนี้มีรถพ่วงกันรถพ่วงกำลังจ่อท้ายขบวนกัน ผลปิกอัพ คันสุดท้ายปล่อยมาเลยครับ28แบบ ปล่อยท้ายขบวนไป ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย แบบปล่อยไปแล้วแบบ ตอนนี้ตรงกลางนี่มีรถพ่วงกำลังขึ้นไปนะครับ
สามเณรพราหมณ์นะครับสามเณรพราหมณ์
28
วันนี้อยากฉันแฮมเบอร์เกอร์ ได้ก็ดีนะ ใช่ไหมเณร นี่
แล้วก็พิซซ่าหน้าปลาร้า
ถ้าเดินจนถึงเพลนี่เดี๋ยว หาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ หนึ่งชิ้นพอ
อยากกินเหรอ
เดี๋ยวหาพิซซ่ามาถวายเอ้ยหาแฮมเบอร์เกอร์มาถวาย
ขออนุญาตครับผมท้ายขบวนรถเป็นระยะให้ปิดเลยนะครับข้างหน้าเป็นทางโค้ง มาแบบ เวลานี้แบบ
ไม่ไหวแล้วรถหนังสือล้อเบียด นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงๆเงยหน้าไว้นะครับ
หน้าขบวนมี18ล้อสวนไปนะครับ
ปิดข้างหลังให้ด้วยปิดข้างหลังให้ด้วย
ครับ ตอนนี้โบกหยุดแล้วก็ไม่หยุดครับเนี่ยรถสวนไปแล้ว ท้ายขบวนไม่ให้ขึ้นมาแล้วนะครับ ท้ายขบวนไม่ต้องปล่อยรถมาแล้วนะครับ ทางโค้งนะครับหักศอกด้วย
แหม
301 301
สองครับ
กราบเรียนท่านนี้ กี่โลพัก
ครับ ผลศูนย์ ครับ อีกกิโลครับอีกกิโลจะพักครับ จะหลับแล้ว
ครับ จะกินข้าวครับ
โลเนาะกูเนาะ ครับผม รถไฟนิว3 โล
01ถามคุณพัดเนี่ยจะขึ้นรถเลยไหม
กระทิงแดง
กระทิงแดง นะขอกระทิงแดง
ยังไม่ขึ้นพี่บางยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ ยังไม่ขึ้นรถนะ ไปเลยไปเลย
เดินไปถึงจุดปล่อยรถท้ายมานะครับ นี่นะห้ามขึ้นรถ
จ้า
แลกกัน
เสียงมาแล้วจะปล่อยรถท้ายมานะครับ ให้ปล่อยขึ้นมาครับ
ห้วยบงหนึ่งพกอะไรมาเนี่ย น้ำอะไรอ่ะ เอ๊ใช่เลย
ที่ไม่มีน้ำตาล
จะแหมก้อนหรือเปล่า
นี่สั่งขวดเล็กมา
ใช่เปล่า
โอ้เมาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปจอดพักข้างหน้าแล้ว
ไม่
เมาทุเรียน ทุเรียนมาถวายหลวงปู่สุขโอ้ลืมเลยเข้ามาเป็นลมเลยเนี่ย
จริงดิ
เช้าปอกตอนตี 3ไงเห็นยังไม่ตื่นก็เลยไม่เรียกกิน
น้ำตาจะไหล
อาจารย์นัทอาจารย์นัท
นั่งตรงๆครับตรงๆนะครับเคาะแล้วค่อยวางนะฮะสาธุบุญครับสาธุครับ
ครับครับ
ไม่ได้แบบ ไปจอดผู้การ รถ
ธรรมดาเลย ไม่ร้อนด้วย
ครับจะปล่อยรถข้างหลังนะครับ ไปเลย
เดินข้างเปิดข้างเยอะๆเปิดข้าง
รถของว่าตั้มมาจอดไว้คนเดียวในป่าจะได้นะจะจอดไว้ที่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้สนใจไม่เป็นไร อ๋อครับ ครับเดี๋ยว ไป
02บิ๊กบังเรียก
ว่าเขาจะไปแต่งงาน แล้วเขาจะไป